อ่าตอนนี้ออกจากบ้านมานะฮะได้สี่กิโลแล้วฮะตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้าไปในสวน ที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองตราดนะฮะ อันนี้ก็สวนใหญ่ฮะ ของเกษตรมงคลฮะ มีคนงานมากฮะ เป็นร้อยนะ ปลูกของหลายอย่างฮะทั้งยางพาราปาล์มนะ มะพร้าวเป็นต้นนะ สวนเราจะผ่าน สวนใหญ่นี้ไปก่อนนะ ทางจะลำบากหน่อย ทางนี้จะไปสวนนะขลุกขลักหน่อยฮะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ